Happy birthday to you. Happy birthday เอา Happy birthday Happy birthday to you แล้วจะเป่าเค้กได้ยังอ่ะ
อ่ะเป่าเลย นี่
วันเกิดคุณนัทวันเกิดคุณครู
ครับ
ถ้าถ้าเวลาโรงเรียนเปิดมาโรงเรียนนะต้องวันเกิดนะ บ๊ายบาย ต้องหาสีก่อนที่จะเอาไว้ทำอย่างผลงานที่เอาไปโชว์ให้คุณนัทดู นี่เค้กคุณนัทสีชมพู เค้กก็อยู่นั่นนะครับ มันอยู่บนโต๊ะ นี่เค้กที่เราดึงออกมาแล้ว ส่วนนี้กล้วย ของ ส่วนนี้กล้วยของคุณนัทส่วนนี้เฟรนช์ฟรายของคุณนัท นี่กาแฟคุณนัทส่วนนี้ช็อกโกแลตคุณนัทส่วนนี้คัพเค้กคุณนัท มีอีกนะครับนัทคุณนัท ส่วนนี้เป็นเค้กคุณนัทที่มนเอาเทียนหลายจุดมาทำเลยนะครับเฮเบียร์คุณนัท ส่วนนี้ไอศครีมคุณนัท นี่ ป๊อปคอร์นคุณนัท หมดแล้วนะครับ